สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันอีกครับ คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ผมก็จะนำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่จุดสี่ตัวสามตัวสองตัวอะไรจุดสองตารางให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ สี่ แปด สอง สอง เลขท้าย สี่ ตัวครับ สี่ แปด สอง สอง สี่ แปด สอง สอง สาม ตัวบน แปด สอง สอง แปด สอง สอง เลย สอง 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 เลขท้ายสองล่าง สี่ แปด สี่ แปด นี่เป็นผลการออกงวดล่าสุดครับ สิบแปด มิถุนายนครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี กันอีกครับ ที่ตั้งความหวังไว้ครับ เพราะว่าตัวเลขนะครับในงวดหลังๆนี้นะครับ ในงวดหลังๆนี้งวดล่าสุดนะครับที่ออกมา สี่แปดสองสอง ครับ ในกลุ่มงวดถัดไปก่อนนั้น ในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไม่ติดมาครับ หลังจากที่เลขสามติดมาต่อเนื่องกันสี่งวดนะครับ สี่งวด ในกลุ่มเดิมไม่มาตัวไม่มาในตำแหน่งที่ หลักหน่วยหลักหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบไม่มาครับ ก็ต้องขออภัยครับที่ผมเน้นไป สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ข้างล่างครับก็มาออก สี่แปด ครับ ส่วนข้างบนนั้นก็มี สองเจ็ด นะครับแต่มาออก สองสอง ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ มาลุ้นกันใหม่ครับในงวดวันที่ ยี่สิบ ครับ มาดูสูตรการคำนวณกันเลยครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมแนะนำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก สี่แปดสองสอง เป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ ดูหลักพันนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรคำนวณ ในแต่ละสูตรนั้นจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือ สี่คำนวณครับ สูตรที่หนึ่ง ได้แปดเป็นตัวตั้ง แปดได้จากการนำหลักพันคือ สี่ บวกตัวเองครับ สี่บวกสี่เท่ากับแปด เมื่อได้กับแปดเอาแปดตั้งครับ ตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวแล้วครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับ ได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับ หนึ่งตัวนี้ได้จากการนำ หลักพันล่าสุดคือสี่ให้บวกหลักพันก่อนนี่คือเจ็ดครับ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวลงมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า แต่หลักพันสูตรที่สามครับได้ห้าเป็นตัวตั้งนะครับ ห้าตัวนี้ ได้จากการนำให้นำตัวเลขครับ หลักร้อยก็คือแปดบวกหลักพันคือสี่ครับแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนำผลลัพธ์คือสองตัวหลังบวกหลักร้อยคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับหกเมื่อได้กับหกเอาหกตัวมาตั้งตั้งหกนับลดจากหก หนึ่งแต้มคือห้าแล้วก็บอกจากค่าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันเลยครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อไปหลักพันสุดที่สี่ได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์เท่านี้ครับได้จากการนำตัวเลขหลักหน่วยบนคือสองบวกหลักพันคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกนะครับบวก หลักพันคือสี่กับหกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับแล้วกับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์ แล้วก็บวกจากศูนย์เพิ่มไปได้เก้าตัวกันนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณ หลักพันก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับจากได้เลยที่ผมนับแต้มชนเลยครับมี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปดครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปดได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ผมดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขห้าดึงเลขแปดครับสอง สาม ห้า แปดดึงสี่ตัวจากหกตัวเป็นเลขเด่น ประจำหลักพันนะครับสอง สาม ห้า แปดนะครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อเข้าตรงสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือแปดคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้หกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือแปดบวกตัวเองครับแปดแปดเท่ากับสิบหก เมื่อได้สิบหกเอาหกตัวมาตั้งตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่หลักร้อยสูตรที่สองครับได้สี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือแปดให้บวกหลักร้อยก่อนนั่นคือเจ็ดครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า เมื่อได้สิบห้าเอาห้าตัวมาตั้งตั้งห้านับลดจากห้า หนึ่งแต้มคือสี่บวกจากสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองทำให้หลักร้อยสูตรที่สามได้สองเป็นตัวตั้ง สองตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือสี่บวกหลักร้อยคือแปดครับสี่บวกแปดเท่ากับสิบสองเมื่อได้สิบสองเอาสองมาตั้งครับตั้งสองแล้วก็บวกจากได้สองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แต่ว่าหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับ แปดตัวนี้ ได้จากการนำตัวเลขหลักหน่วยบนก็คือสองบวกหลักร้อยคือแปดครับสองบวกแปดเท่ากับสิบ นำผลลัพธ์คือศูนย์บวกหลักร้อยคือแปดครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดครับไปเลขกับแปดครับแปดตั้งตั้งแปดแล้วก็บวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักร้อยครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับจะได้เลยที่ผมนับแต้มชนเดี๋ยวนะครับมีสอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ได้หกตัว ในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมในเลขสองดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเลขเก้าครับสอง สี่ หก เก้าดึงสี่ตัวจากหกตัวครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับสอง สี่ หก เก้านะครับมาดูสูตรหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับในสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดก็คือสองคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้สี่เป็นตัวตั้งสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบคือสอง บวกตัวนี้ครับสองบวกสองเท่ากับสี่เมื่อเท่ากับสี่เอาสี่ตั้งตั้งสี่บวกจากได้สี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแต่หลักร้อยหลักสิบสูตรที่สองครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับ แปดตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักสิบก็คือสองบวกหลักสิบก่อนนั่นคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักสิบจริงครับหกบวกสองเท่ากับแปด เมื่อได้กับแปดเอาแปดตั้งครับตั้งแปดบวกจะได้แปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่เป็นหลักสิบสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขหลักแสนก็คือห้าบวกหลักสิบคือสองครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักสิบคือสอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเมื่อได้กับเก้า เก้าตั้งครับตั้งเก้าบวกจะได้เก้าเพิ่มไปในเก้าตัวก็แล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต่เลขสิบสูตรที่สี่ครับได้หกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยบนนะครับก็คือสองบวกหลักสิบคือสองครับสองบวกสองเท่ากับสี่นำผลลัพธ์คือสี่บวกหลักสิบอีกคือสี่บวกสองเท่ากับหก เมื่อเลขกับหกเอาหกมาตั้งครับตั้งหกแล้วก็บวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักสิบให้นับแต้มจนกันทั้งสี่สูตร จะได้เลขที่ผมนับแต้มจนเลยครับมีหนึ่ง สอง สี่ หก เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สี่ หก เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ครับผมเน้นสูตรที่ชวนเพื่อเรียงเลยครับผมเน้นสองตัวเลขสี่ตัวเลขหกตัวเลขเก้าครับสอง สี่ หก เก้าดึงสี่ตัวจากหกตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำ หลักสิบนะครับสอง สี่ หก เก้านะครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อเข้าตรงสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือสองคำนวณครับสูตรที่หนึ่ง ได้สี่เป็นตัวตั้งสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือสองบวกหนึ่งครับสองบวกสองเท่ากับสี่เมื่อได้กับสี่เอาสี่ตั้งครับตั้งสี่บวกจากได้สี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำตัวนี้ครับให้นำหลักหน่วยก็คือสอง ให้ไปบวกหลักหน่วยก่อนนั่นคือสามครับ สองบวกสามเท่ากับห้าครับเมื่อได้กับห้าเอาห้าตัวหลังครับเอาห้าบวกหลักหน่วยทีนึงครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งตั้งเจ็ดนะครับนับลดจากเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกบวกจากได้หกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แต่หลักหน่วยสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำตัวนี้ครับให้นำหลักแสนคือห้าบวกหลักหน่วยคือสองครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักหน่วยคือสองครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเมื่อได้กับเก้า เก้ามาตั้งครับตั้งเก้าบวกจากได้เก้าเพิ่มไปได้เก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้ห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักสิบงวดล่าสุดคือสองบวกหลักสิบก่อนนั่นคือหลักสิบงวดล่าสุดคือสองให้บวกหลักหน่วยคือสองครับสองบวกสองเท่ากับสี่นำผลลัพธ์คือสี่บวกหลักหน่วยคือสองครับสี่บวกสองเท่ากับหก เมื่อได้กับหกเอาหกตัวนั้นมาตั้งตั้งหกนับลดจากหก หนึ่งแต้มคือห้าครับแล้วก็บวกจากค่าเพิ่มไปในเก้าตัวกันหลักห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเมื่อครบสี่สูตรคำนวณในตำแหน่งหลักหน่วยครับ ให้นับแต้มจนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลยที่ผมนับแต้มทนได้ไหมครับมี หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบจนเพื่อเด่นๆครับ ผมดึงเลขสองดึงเลขหกดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับดึงเลขศูนย์ครับสองหกเก้าศูนย์ดึงสี่ตัวจากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำ หลักหน่วยครับสองหกเก้าศูนย์นะครับนี้เป็นสูตรคำนวณครับหลักพัน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับ ดูชุดสองตัวล่างกันนะครับ ในชุดสองตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวนะครับสอง สาม ห้า แปดจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าจะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวไอ้สอง สอง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้า ห้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า แปดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้าทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้ สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสองตัวล่างครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง หก เก้า ศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้สอง สอง สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่วันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้สี่ สอง สี่ หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ หกวางสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้หก สอง หก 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 เก้า หก ศูนย์ เก้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้เก้า สอง เก้า หก เก้า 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 ศูนย์ครับทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ไว้ สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสองตัวบนหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันนะครับว่าสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดครับในสิบหกชุดนี้ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมีสอง สี่ สอง เก้า ห้า สอง แปด หกครับสอง สี่ สอง เก้า ห้า สอง แปด หก สี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจากสิบหกชุดสองตัวล่างครับมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่ครับสอง สี่ สอง เก้า ห้า สอง แปด หกจะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณก็ให้นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตรงถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดครับมาดูกันสรุปชุดเด่นสองตัวบนครับในชุดสองตัวบนสรุปจับคู่ไว้สิบหกชุดครับ ในสิบหกชุดนี้ครับผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี สอง เก้า สอง ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ครับสอง เก้า สอง ศูนย์ หก เก้าและหก ศูนย์ สี่ชุดครับในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันว่าสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนก็ให้นำมาเทียบประชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดครับ มาดูชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าครับสอง สี่ หก เก้าในสี่ตัวนี้ครับผมดึงสองตัวครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้า สองตัววางที่ หลักร้อยครับจากนั้นผมจะนำสี่กับเก้า สองตัวนี้มาจับคู่กับชุดเด่นสำนวนสี่ชุดสอง เก้า สอง ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ครับ จะได้ชุดสามตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุดสามตัวครับสี่วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสามสี่ชุดนะครับนี้สี่ สอง เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ หก เก้า สี่ หก ศูนย์นะครับเก้าวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสามสี่ชุดได้เก้า สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า หก เก้าและเก้า หก ศูนย์ทั้งหมดชุดสามโดนจับคู่ไว้แปดชุดครับนี้เป็นชุดตรงตรงสามตัวหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันนะครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณเลยไหมครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดสรุปชุดเด่นสี่ครับสี่ชุดเด่นก็มีสอง สี่ สอง เก้า ห้า สอง หก หก ห้า สอง แปด หกครับในสี่ชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่สอง สี่ครับเน้นไปที่สอง สี่ครับเด่นสุดคือสอง สี่ครับรองที่สอง เก้าครับเน้นสอง สี่รองสอง เก้านะครับนี่คือชุดเน้นรองครับและในชุดสองตัวบนครับตามสูตรคำนวณจากผู้ไว้สิบหกชุดสรุปชุดเด่นสี่ครับสี่ชุดเด่นมีสอง เก้า สอง ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ครับชุดเน้นครับชุดเน้นเน้นไปที่หก เก้าครับเน้นไปที่หก เก้าครับส่วนชุดรองรองไปที่สอง เก้าครับรองสอง เก้าเน้นหก เก้ารองสอง เก้าครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้ายสองตัวจากสี่ชุดเหลือสองชุดนะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นรองสามตัวต่อครับในชุดสามตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่สี่ หก เก้าครับชุดเน้นคือเน้นสี่ หก เก้าครับเน้นสี่ หก เก้าส่วนชุดรองครับรองไปที่นะครับ ส่วนชุดรองรองมาที่สี่ สอง เก้าครับรองสี่ สอง เก้าเน้นสี่ หก เก้าและรองสี่ สอง เก้าครับนี่เป็นชุดเน้นรองสามตัวจากแปดชุดเหลือสองชุดมาลุ้นกันนะครับว่า ในเลขท้ายสองตัวล่างเน้นรองสองชุดครับสอง สี่ สอง เก้า สองตัวบนสองชุดครับสอง เก้าและหก เก้าและสามตัวสองชุดครับสี่ สอง เก้าและสี่ หก เก้าจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับมาดูชุดสี่ตัวครับชุดสี่ตัวผมก็นำชุดสองตัวล่างสองชุดนะครับสอง สี่และสอง เก้าครับจับคู่ชุดในรองสองตัวสองชุดครับสอง เก้าและหก เก้าจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาอย่างนี้นะครับ ชุดสี่ตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีสอง สี่ สอง เก้า สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า สอง เก้าและสอง เก้า หก เก้าทั้งหมดสี่ชุดนะครับนี่เป็นชุดสี่ตัวชุดตรงสี่ชุดครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปท้ายสี่ตัวสามตัวบนสองตัวในสองตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับ ในชุดสี่ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่สี่ชุดครับในสี่ชุดนี้สรุปฟันธงชุดสี่ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่ครับสอง สี่ หก เก้าครับสอง สี่ หก เก้าครับ สามตัวบนสรุปฟันธงไปที่นะครับสี่หกเก้าครับสี่หกเก้าครับสองตัวสรุปฟันธงไปที่หกเก้า หกเก้า สองตัวล่างสรุปฟันธงไปที่สองสี่ สองสี่นะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธงสี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตัวล่างครับ มาดูสรุปชุดเด่นสองตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้มีดังนี้ครับในชุดสองตัวที่สรุปเด่นไว้ครับมีสองสี่ สองเก้า ห้าสอง แปดหก สองเก้า สองศูนย์ หกเก้าและหกศูนย์ทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัว มาได้ทั้งสองตัวทั้งสองตารางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับ นี้เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกันรางวัลทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านใดครับถ้าโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าท่านโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจกับแอดมินมาช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ได้ทำการสนับสนุนกันตลอดมาครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ